ไอ้แกะ ไอ้แกะ มาใกล้กันอีกแกะ ไอ้แกะ พี่ถังนี่มันจริงๆ นะ ใกล้ข้าวโพดแกะ มานั่งเฝ้าข้าวโพดแล้วข้าวโพดก็ไม่กลัวหมานะ น่ะ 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 เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ดูดิ จะทำอะไรกัน น่ะ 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 ทำดีๆ ลูก ไม่ทะเลาะกัน ต้องอยู่ด้วยกันได้ ถ้าถัง อันนี้เทอาหารหมาแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ถังไปกินอาหารแมวหมด แต่ข้าวโพดเขากินแล้ว เนี่ยเขาต้องกิน เนี่ยพี่ถังเขาก็เป็นอย่างเงี้ย พี่ถังเขาก็ไม่ยอม พี่ถังเนี่ย กลัวรักแมวมากกว่าเนี่ย เนี่ยดูดิเนี่ย แล้วก็ต้องกินล่อแมว ชอบทำอย่างเงี้ยพี่อะ แล้วก็มาอยู่เฝ้ากันเนี่ยนะ